เย้กลับมาแล้วนะฮะกับ สาม ชั่วโมงเต็มนะครับที่คุณจะอยู่กับพวกเราสองคน
คุณเปิดไมค์แล้วทำไมคุณไม่พูดครับดีเจอ้น
ดีเจอ้นแล้วก็ดีเจเด ฮะกำลังจะพูดอยู่พอดีเลยฮะตอนนี้กำลัง
ทำหน้าเหวอใส่ผมอีก
กำลังช็อกอยู่
อ๋ออ้าวสวัสดีชาว
นะครับ
Seed นะครับกลับมาเจอกับเราสองคนครับทุกวันจันทร์และอังคารนะบ่ายสองถึงห้าโมงเย็นกับดีเจเดแล้วก็ดีเจอ้นที่คลื่น
เย้ ครับผม
Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM
อ่าเมื่อวานฝนตกหนักมากพี่
ครับ ตกอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะฮะตีสองตีสามมันยังตกกันอยู่อีก
เออ นั่นดิแล้วพอออก
แต่ยังดีนะฮะ
ครับ
ว่าทางระบายน้ำของกรุงเทพมหานครเนี่ยถือว่าทำได้ดี
อ่า
ระบายออกได้เกือบหมดนะฮะ
อ่า
มีบางที่
เกือบหมดแปลว่ายังไงครับ
มีบางที่ที่แบบว่ามันเป็นน้ำขังจริงๆไม่สามารถจะออกไปได้
อ่า ครับ
แต่แถวบ้านผมเนี่ยนะ
อืม
จุดที่ถือได้ว่าท่วมตลอดเวลาเนี่ย
ครับ
ก็ยังไม่ท่วมนะเมื่อวาน
อ่า
ถือว่าระบายได้ดีมากๆทำไมฮะ
เมื่อวานผมเจอแจ็คพอตครับ จัดรายการเสร็จเที่ยงคืนนะฮะออกไปทางข้างหน้าอสมท
ครับผม
ครึ่งคันรถ
สมองคุณนี่ก็ไม่น่าจะไปทางนั้นแล้วนะฮะฝนมันตก
ผมไม่ทราบไงฮะไม่ไม่ชินกับทาง
ผมจะบอกให้นะคุณอ้นสมัยก่อนเนี่ยถ้าย้อนกลับไปสักกี่ปีดีผมไม่แน่ใจสิบกว่าปีหรือยี่สิบกว่าปีเนี่ยหน้าทางเข้าสมทถึงขนาดพายเรือกันเลยนะฮะ
เออ ครับ อืม ฮะ ครับผม พายเรือเลย
ใช่ครับ
โอ้โหถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วกัน
อยากลองไหมฮะ
<laughs> ไม่แล้วครับ
เดี๋ยววันหลังผมเอาเรือมาให้
อย่าเลย <laughs> อ่ะมาชั่วโมงนี้ดีกว่านะฮะมีหนึ่งเพลงที่เมื่อวานได้รายงานชาร์ตไปด้วยนะฮะอันดับหนึ่งนะครับฟ้าฝนคนเหงาจากพี่กฤษพรรณนานั่นเองครับ
ครับ โอ้โห ยังอยู่อันดับที่หนึ่งไหม
ยังอยู่ครับสองสัปดาห์ซ้อนแล้ว
แต่ว่านี้ดีกว่าอันดับที่สิบแปดนะฮะมาแล้ว
ครับผม
กับเพลงนี้ครับ
ดาวดินจากเชมเลสครับ
ถูกต้องและอย่าลืมครับชาว Seed อยากฟังเพลงไหนนะครับส่งมาได้ที่ สี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดห้า นั่นเองครับ เอาละครับผมตอนนี้นะฮะหลังจากเราฟังเพลงกันไปนะฮะวันนี้มีสิ่งดีมาแล้วนี่
ครับ อ่ากับช่วงนี้เลยนะฮะ
ครับผม
กับ Seed Interview ครับ
ใช่แล้วนะครับเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์สุดพิเศษนะครับที่มีชื่อว่าแจ่มจันทร์โปรเจกต์นั่นเอง
ครับผม ฮะ
ซึ่งโปรเจกต์นี้จะมีใครมาบ้าง
อืม
เป็นใครอะไรยังไงเดี๋ยวเราได้พูดคุยอย่างแน่นอนในช่วงนี้เลยครับ
เออ มาเอาละฮะตอนนี้เราอยากให้ทุกท่านนะฮะแนะนำตัวเองนะกับชาว Seed ก่อนเลยดีกว่านะฮะกับแจ่มจันทร์โปรเจกต์นั่นเองครับ
สวัสดีครับครับหนึ่ง
เย้
อี ที ซี ครับนี่ครับผม
ครับผม
ครับผมเป็นธีรพักษ์ครับ ครับสวัสดีครับผมบิ๊กนะครับครูบิ๊กครับ
ครับสวัสดีครับผมจุ๊บ
อืม
Love Me Peace
อ่า
นี่นะฮะเอาละครับขอต้อนรับพี่ๆทั้งสี่ท่านด้วยเลยนะครับ
ครับผม
มาเจอกับเราในวันนี้นะฮะกับแจ่มจันทร์โปรเจกต์นั่นเอง
อืมพูดถึงโปรเจกต์เออ
พูดถึงโปรเจกต์นี้ดีกว่าว่ามันคืออะไรยังไงฮะ
ครับ
ครับมันเป็นโปรเจกต์ที่จริงๆแล้วพวกเราทุกวันจันทร์ชอบนัดแจมกันสมัยก่อน
อ่า
ครับ
พอแจมมาปุ๊บแล้วก็คุยกันหนึ่งผมก็คุยกันหนึ่งเอ้ยหนึ่งถ้าเกิดเรามีโอกาสนะได้ทำโปรเจกต์มันมีศิลปินหลายคนมากที่มาร่วมทำมาแจมตอนนี้เป็นแค่แจม
แจมเล่นดนตรีกันทุกวันจันทร์
ทุกวันจันทร์แต่
ครับ
เจอกัน
นี้ถ้าเกิด ทุกวันจันทร์คราวนี้ถ้าเกิดเราได้ทำเป็นอัลบั้มเป็นโปรเจกต์จริงๆสักอันหนึ่งก็คงถ้ามีโอกาสก็คงจะดี แล้วก็พอดีที่สหภาพดนตรีบายวุฒินันท์นะครับพี่จุ๊บนะครับ ก็เปิดโอกาสว่าโอเคงั้นลุยทำเลย ก็ ก็ได้ทำออกมาซึ่งซิงเกิล
เลยได้เป็นโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
ใช่ครับ
ซึ่งเรามีซิงเกิลแรกครับ
ครับ
อืม
ก็คือซิงเกิลอ่าโปรเจกต์นี้จะประกอบด้วยศิลปินเยอะแยะมากมายเลยครับต่างคนต่างมาเล่นนู่นเล่นนี่นะครับ
อืม ครับผม
ตอนนี้ก็เราได้โปรเจกต์แรก โปรเจกต์แรกเพลงแรกก็คือเพลงหลับปุ๋ย
อ่า
ครับผม
ของ Love Me Peace
ของ พี่เจ้า ชื่อวง Let Me Please นะครับ
ครับ
ครับ แล้วก็ชุดนี้ได้คุณหนึ่ง อี ที ซี มาเป็น produce แล้วก็ผมเต้นก็มา co-produce
อืม
แล้วก็มีซิงเกิลที่สองตอนนี้เพลงที่หนึ่งแต่งคือเพลงอะไรนะ
เพลงอยากอกหักครับ
อืม
ครับผมเพลงอยากอกหักนั่นเอง
ล็อก
อ่า
ใช่แล้วสำหรับพี่คูบิกครับ
คูบิก
ครับ
ครับผมอ่ะผมขอย้อนถามถึงพี่หนึ่งก่อนดีกว่าว่า
อืม
ครั้งนี้เห็นบอกว่าเป็นโปรดิวเซอร์ครั้งแรกในชีวิตด้วยฮะเป็นยังไงครับผม
อ่า
อันก็เป็นโปรดิวเซอร์แบบอย่างเป็นทางการนะครับที่แบบ
ครับ
ครับผม
ออกมา present ว่า produce by หนึ่ง อี ซี นะครับ ก็ เป็นเบื้องหลัง ที่หลายๆคนอาจจะเห็นพี่ร้องเพลง ก็งานนี้ลองมาทำเบื้องหลังดูครับ
ครับ
ทั้งควบคุมการผลิตแล้วก็ดูแลภาพรวมนะครับ ก็ได้ศิลปินมาร่วมแจมแล้วก็ท้าทายเลยครับ
ครับผม
ได้ทำอะไรเบื้องหลังด้วย
อืมนะครับ
ครับผมอ่ะอยากจะทราบนิดนึงดีกว่าเมื่อกี้พูดถึงพี่หนึ่งแล้วนะฮะพี่หนึ่งได้มีโอกาสมาร่วมงานกับสหภาพดนตรีได้ยังไงครับ
จริงๆร่วมงานสหภาพมานานนะครับ
ครับผม
เป็น ลักษณะเป็นเราอยู่ร่วมกันมานานแล้ว เล่นคอนเสิร์ตอะไรของ
อืม
อี ที ซี ด้วย
ครับ
ครับผมก็รู้จักกับพี่จุ๊บอะไรอยู่แล้ว ทีนี้พี่จุ๊บพอ
ครับ
เขามีสหภาพดนตรี ซึ่ง บายพี่จุ๊บวุฒินันท์นะครับ เขาก็เลยเชิญชวนกันมา
ครับ อืม
ทำทีมดนตรีขึ้นมาครับ
แต่ว่าก่อนนี้อาจจะแบบเจอกันแบบอย่างที่บอกก็คือแจมดาวโปรเจกต์ก็มาจากการแจมไปเล่นดนตรีคอนเสิร์ตต่างๆ
ฮะ
อันนี้จะเป็นแบบทางการครั้งแรกที่แบบหนึ่งเขาจะมารับหน้าที่โปรดิวเซอร์แต่ว่าเจอกันมาโอ้หลายปีแล้วครับ
อืม ครับ
แก๊งนี้
อืมเรียกได้ว่าเจอกันมานานแล้วแต่ว่า
เออ
ได้มาร่วมงานในครั้งนี้
ฮะ
ครับ
นะครับผมถือได้ว่าเป็นการร่วมงานที่เจ๋งมากๆถามนี่ดีกว่าครับศิลปินที่มาร่วมแจมในโปรเจกต์นี้นะฮะนอกจากพี่ๆทั้งสี่ท่านยังมีใครอีกไหมฮะ
อืม ครับ
คือหลักๆของเราจะมีผมนะครับ แล้วก็หนึ่งเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นอยู่เบื้องหลัง
ครับผม
เป็นพี่เลี้ยงมากกว่าแต่ศิลปินเนี่ยจะมีครูบิ๊กนะครับ มีเลิฟมีพีซมีเอ่อลูกปัด
ครับ
ครับ
มีคุณโก้แซกแมน
อืม
แล้วก็มีคุณวินคาริบาบา ซึ่งก็จะมีงานเป็นโปรเจกต์พิเศษอีกเพลงให้ด้วย
ครับ อืม
ครับ
นะฮะ อ่ะ ผมอยากจะย้อนถามเมื่อสักครู่นี้ดีกว่า เมื่อกี้พูดถึงพี่จุ๊บแล้วนะฮะ อ่า เพลงอย่างหลับปุ๋ยเนี่ยจำได้เลยนะฮะ
อืม
ตอนนั้นอยู่อันดับที่สองบน Seed Chart Top ยี่สิบของเราด้วยนะครับ เพลงนี้ เออ เจ๋งทีเดียวนะครับ
นะครับ
อ่ะ พูดถึงซิงเกิลนี้ดีกว่า กระแสตอบรับเป็นไงบ้างครับพี่
ก็ดีครับขอบคุณมากครับที่
อืม
ทุกคนนะฮะตอบรับดีฮะ
ครับ
ครับ
อันดับสองนะครับ
อ่า
<laughs> อ่าเพลง
สวนสัตว์ป่ะ
อ่าสวนสัตว์ครับ
สวนสัตว์
อ๋อ
สวนสัตว์สวนสัตว์เออ
ครับ
เฮ้ยหลับปุ๋ย
ตายแล้วหลับปุ๋ย
เพลงสำหรับใหม่
หลับปุ๋ยมาจากไหนวะ
คุยเพลงใหม่
เออ ตายแล้วสวนสัตว์นะครับ
แต่ขอได้สองก็ได้
ขอขอขอให้เป็นกันด้วยด้วย
ขอให้เป็น
อ่า
เอาหนึ่งมาเลยนะ
นะฮะ อ่ะ ไม่เป็นไรก็ตามนะฮะ มาพูดถึงซิงเกิลนี้ดีกว่า เพราะมาฝากแล้วนะครับ ซิงเกิลนี้นะเห็นบอกว่าพี่เต็นธีรพักษ์นะฮะเป็นคนเขียนเนื้ออ่าเขียนเนื้อด้วย
อ่าผมถ้าเพลงหลับปุ๋ยเนี่ยของ Love Me Peace เนี่ยจะเป็น คุณจุ๊บเขาจัดการมาเองเลย
ครับ
ครับ
แต่ผมเป็นเพลงที่สอง
ครับ
ก็คือของครูบิ๊กชื่อเพลงอยากอกหัก
อืม
อืม
เพลงนี้เนี่ยผมทำงานร่วมกับหนึ่ง
ครับ
โดยที่แบบดูเรื่องราวของครูบิ๊ก
ครับผม
ครูบิ๊กเนี่ยเหมือนว่าโอ้โหคงแบบว่าสาวเยอะอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขาไม่มีสาว
อืม อ่า
เขาเรียกว่าจริงๆอะอกหักนะดีกว่านะดีกว่าที่แบบจะแบบไม่มีใครรักเขาเลยแต่งเพลงนี้เออผมว่าเหมาะกับเขา
อืม ครับ
ครับ
เออนะฮะ
นะเหมาะกับพี่ครูบิ๊กเลยครับ
เหมาะครับอกหักดีกว่าไม่มีสาวๆเนาะ
เพราะไม่ไม่มีแฟนเลย
อ่
ก็เลยอยา
เออ
า
กค้นหน่อยอกหักเป็นไงอยากรู้
มีแต่เด็กครับไม่ถึงว่าลูกศิษย์
เออ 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 เอาแล้วเริ่มเผากันแล้วนะฮะ
เออนะฮะ
อ่า
อ่าเอา
เมื่อกี้พูดถึงแต่งเนื้อนะครับ
ครับผม
แต่เรื่องทำนองนะฮะ แล้วก็เรียบเรียงดนตรีก็เป็นพี่หนึ่ง อี ที ซี
ครับผม
ครับผมเพลงนี้เป็นแนวไหนอะไรยังไงฮะ
นะครับ อืม
ก็แนวคูบิกครับครับอาจจะเคยได้ยินคูบิกจาก คูบิกซูเปอร์แบนด์
ซุปเปอร์แบนด์
อ่า
ครับผม
ตรงนั้นเราคุ้นหูกันดีก็แนวเพลงก็จะไม่พ้นประมาณ pop soul
ครับ
เป็น soul มีเครื่องเป่าเข้ามา
อืม
อืม
ครับผมก็ได้ทำด้วยเป็นแนวเพลงที่ชอบด้วยก็ชอบเหมือนกันด้วยก็เลยสนุกดีครับโปรเจกต์นี้
อืม
ครับผมอ่ะก็ได้การทำงานแล้วผมมาถามทางด้านครูบิ๊กบ้างดีกว่านะฮะสำหรับเพลงนี้การทำงานเป็นยังไงบ้างครับแตกต่างจากตอนที่ทำอ่าของตัวเองหรือเปล่า
ครับ
Big and the Super Band เงี้ยครับ
อืม
อ่าจริงๆด้านการทำงานหลักๆไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับ
ครับ
ฮะแล้วก็ผมว่าง่ายขึ้นด้วยเพราะว่าคืออย่างอย่างหนึ่งเนี่ยเขาก็ มีฝีมือมากอยู่แล้วนะครับเก่งอะไรเงี้ยครับทั้งทั้งเรื่องเพลงเรื่องอะไรคราวนี้เวลาเวลาที่หนึ่งทำเขาก็แค่คอยถามว่าแบบเออแบบนี้ชอบไหมพี่อะไรเงี้ย
ครับ ฮะ
อยากได้เป็นแบบซูเปอร์แบนด์เยอะหน่อยไหมหรืออะไรเงี้ยครับก็คือคุยกัน
อืม
คิดว่าน่าจะเป็นภาษาเดียวกันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
ฮะคุยกันง่ายครับทำงานง่ายมากครับ
อืม
อืม
อ่ะ พูดถึง เอ็ม วี ดีกว่านะฮะ เห็นบอกว่ากำลังจะปล่อยแล้วนะฮะเย็นวันนี้หรือเปล่าใช่ไหมครับ
ครับ อ่าเย็นนี้ครับเย็นนี้
อืม
on YouTube ครับวันแรกครับ
ครับผม
ครับผมก็
เฮ้ย อยากจะรู้เหลือเกินว่าใน เอ็ม วี จะมีการเกณฑ์เด็กของ
โอ้โห
ของครูบิ๊กมาหรือเปล่า
ครูบิ๊ก นะฮะหรือจะมีเผื่อแผ่จากพี่ๆคนอื่นหรือเปล่า
อ่านะฮะน่าสนใจทีเดียว
นะครับผมก็เย็นนี้ได้ดูแน่นอน
ครับ
ครับ
นะฮะพิมพ์
อย่าง อย่าง เอ็ม วี นี่ก็พี่เต็นก็กำกับเองด้วยนะครับ
น
อืม
นอกจากทำเพลงแล้วก็มาช่วยกำกับแล้วก็เอ่อหนึ่งก็มาช่วยเล่นแจมด้วยอะไรเงี้ยครับใน
ะ ครับผม
เอ็ม
ครับ
วี ครับ
มันก็จะได้บรรยากาศแบบการแจมแบบทุกวันจันทร์แบบที่เราแจมกันมันจะมีภาพ
ครับ
อืม
บรรยากาศแล้วก็ส่วนเรื่องเด็กๆก็มีครับ
ครับผม
อ่า <laughs> นั่นไง
<laughs> มีมีสองคน
เน้นเหลือเกิน
เออเออ
ครับ
ลดลดจากยี่สิบคนเหลือสองคน
เออ
จากยี่สิบคนเหลือสองคน นะครับผมก็เย็นนี้ลอง search หากันได้เลย
ครับ
นะครับผมอ่ะผมถามดีกว่านะฮะสำหรับอัลบั้มเต็มครับจะออกมาให้แฟนๆได้ จับจองกันเมื่อไหร่
อืม
น่าจะประมาณต้นปีหน้าครับ ปีนี้เราจะปล่อยซิงเกิลไปก่อนประมาณ
ต้นปีหน้า
สามสี่ซิงเกิล
สามสี่ซิงเกิล
ครับ
ครับ
แล้วก็ต้นปีหน้าก็จะออกเป็นอัลบั้มเต็มครับ
ผม อืมนะครับผมก็รอติดตามให้ดีแล้วกันนะครับ
อืม ครับผม อยากจะให้พี่ๆนะ สุดท้ายแล้วอยากฝากช่องทางนะฮะ การติดต่อว่าจะรู้ถึงข่าวสารแจมจันโปรเจกต์ได้ยังไงนะฮะ แล้วก็ของแต่ละคนด้วยครับ
ครับเอ่อช่องทางแรกนะครับทาง Facebook นะครับเข้าไปที่เอ่อ facebook dot com นะครับ slash we are music union นะครับผม
ครับ
ฮะแล้วก็ที่เว็บไซต์หลักของเรานะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท we are music union dot com นะครับแล้วก็ถ้าอยากฟังเพลงนะครับก็เข้าไปฟังได้ที่ดอกจันสองสี่แปดสองสี่หนึ่งหนึ่งสามแล้วก็กดโทรออกครับ
ครับผมเอาละฮะ สุดท้ายแล้วอยากให้พี่พูดเข้าเพลงตัวเองเลย เป็นดีเจเลยครับผม
ครับไหนๆวันนี้ก็เปิดเพลงของครูบิ๊กแล้วให้ครูบิ๊กจัดการเลยดีกว่าฮะ
อ่า จัดเต็มที่เลย นั่นไง
ครับก็ฝากเพลงนี้ด้วยนะครับเพลงอยากอกหักนะครับเป็นเป็นซิงเกิลใหม่นะครับของพวกเราแจ่มจันทร์โปรเจกต์นะครับก็เอ่อลองฟังดูครับผมครับฝากด้วยครับ
ครับผมยังไงวันนี้ขอขอบคุณพี่ๆทั้งสี่ท่านเลยนะครับจากจับจันโปรเจกต์นั่นเองขอบคุณคร
อ่า เย
ขอบคุณมากคร้
ขอบคุณ
ับ
ับสวัสดีครับ
นะฮะพี่หนึ่งด้วยนะฮะ พี่เต็นด้วยนะฮะครูบิ๊ก แล้วก็พี่จุ๊บด้วยนะฮะ
ครับ
นี่นะฮะโอ้โหจบไปนะครับผมหนึ่งเพลงมันโดนเลยเอาละครับตอนนี้บอกชาว Seed ไว้ก่อนเลยนะฮะเตรียมหูของคุณให้ดีและเตรียมมือกดโทรศัพท์ให้ไวนะฮะศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สามโทรมาได้เลยถ้าคุณตอบได้ว่าเพลงนี้เป็นของใคร
ได้เพราะเธอนั้นอยากได้ไหม หัวใจ
ไม่น่ายากนะฮะเสียงเขาเอกลักษณ์ขนาดนี้นะฮะหยิบมาเลยโทรศัพท์ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สามแต่ถ้าหน้าไมค์ตอบผิด ตกเป็นของทาง เอส เอ็ม เอส นะครับที่ สี่ หนึ่ง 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 เก้า เจ็ด ห้า นะฮะในช่วงนี้กับ Seed ฮูลาฮุกครับ
มากับช่วงซีฮูลาฮุกนะครับ ตอนนี้หนึ่งสายหน้าไมค์ของเราพร้อมมาด้วยนะครับ
มาเลยสวัสดีครับคุณหมวย
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณหมวยสวัสดีครับ
หัวเราะได้ไหมครับ
มา ฮะ
หัวเราะไหมพี่
ดีไหมว่าเราเป็นดีเจเดกับดีเจอ้น
เอ่อ ฮะ
ไม่ใช่ดีเจเคน
เออ
อ้าวมาคุณหมวยครับ
ครับ
ค่ะ
มาตอบเลยดีกว่าตอบได้ไหมว่าวันนี้เป็นเพลงของใคร
อืม
อืมคริเชนโดอะค่ะ
โอ้ย
อืม
ใช่เปล่า ใช่เปล่าพี่พี่บอกให้ว่าตอนนี้เขาร้องคนเดียวแล้ว
ใช่ไหมอะ
เออ
อ้าว
คนเดียวแล้ว
นักร้องอะนักร้องอะ
นักร้องเหรอคะ
ครับครับ
ได้เพราะเธอนั้นอยากได้ไหม
นั่นแหละมาหนึ่งสองสามตอบคือ
มา เออ
จะเป็นคนเดียวไม่
เอาไงหนึ่งสองสามไม่งั้นผิดนะ
มาตอบมาตอบ เออเออ
อืม
อืมอืม
หนึ่ง สอง
ไม่มั่นใจอ่ะ
ไม่มั่นใจ
ตอบที
โอ้
โอเคหมดเวลาจะตอบไหม
บี
ฮะ
บีพีรพัฒน์หรือเปล่า
บีอะไร อ้า
บีพีรพัฒน์โอ้โห
แค่นั้นแหละโอ้คุณหมวยเอ้ย
เออ
เล่นผมซะใจแป้วเลยนะฮะถูกต้องนะครับคุณบีพิรพัฒน์นั่นเองนะฮะ
แหม่เล่น ครับผม
ค่ะ
อืม
ขอบคุณคุณหมวยติดต่อรับของรางวัลหลังไมค์เลยนะฮะ
อ่านะฮะ
โอ้นี่เมื่อกี้ผมกำลังจะกดตัดสายเนี่ย
เออ
คือโดนโดนโปรดิวเซอร์บอกมาว่าอย่าใบ้มาก
มือนี่สั่นเลย เขาบอกเหรอ
ใช่เขาบอกผมบ่อยเลยบอกผมชอบใบ้
อ่านะฮะเอาไม่เป็นไรนะครับถือว่าได้ของรางวัลของเราไปเลยนะฮะกับเดือนนี้ Seed Save the World นะครับ
ถูกต้องนะฮะยังไงช่วงนี้นะฮะขอขอบคุณด้วยนะฮะกับสปอนเซอร์ผู้ใจดีของเรากับชูมูเอชเองเดี๋ยวชั่วโมงหน้ากลับมาซีกันต่อกับดีเจเด
อืม และดีเจอ้นครับ
ครับผม ต่อไปนะครับ Lady จาก twenty-five Hour นั่นเองนะครับ Are You Gonna Be My Girl จาก Jet ด้วยนะครับไม่ได้ฟังกันนานจัดไปอ่ะมาถึงช่วงนี้ครับหลังจากฟังเพลงกันไปแล้วเนี่ยวันนี้ผมมีข่าวอัปเดตนะฮะจากวง twenty-five Hour ครับว่าตอนนี้เนี่ยพวกเขาได้นางเอก เอ็ม วี สำหรับเพลง Lady นี้แล้วนะฮะนั่นก็คือคุณอ้ำพัชราภาโอ้โห นานๆทีจะได้เห็นเธอเนี่ยนะฮะมาเล่น เอ็ม วี นะฮะสาวเซ็กซี่สุดยอดดังสุดๆนะฮะจะว่าไปนะฮะผมว่าก็เหมาะแหละนะฮะสำหรับคุณอ้ำกับเพลงนี้นะฮะที่สำคัญคุณอ้ำเนี่ยจะได้เห็นอะไรนะฮะทำอะไรแปลกๆใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นกันอย่างแน่นอนยังไงก็ติดตามชม เอ็ม วี นะฮะเพลง Lady จาก twenty-five Hour ได้เร็วๆนี้แน่นอนแต่ตอนนี้ครับอีกหนึ่งช่วงของเราเราผู้ฟังชาว Seed อยู่ เอาละครับมาถึงช่วง Seed Block of Film นะฮะวันนี้ผมมีหนังนะฮะที่
หนัง
หลายๆคนอาจจะชอบกัน
ครับ
นะครับผมถ้าภาคชื่อไทยนะ
อืม
สิงหาสับ
สิงหาสับ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
เขาบอกว่าตอนนั้นน่าจะมาตอนช่วงเดือนสิงหาพอดี
อ่า
ก็เลยเรียกเป็นสิงหาสับ
ครับ
นะฮะแต่ถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยนะฮะ Texas Chainsaw Massacre ทรี ดี นั่นเอง
มันเกี่ยวอะไรกัน
ก็ผมบอกไงหนังตอนนั้นอาจจะมาในช่วงเดือนสิงหา
เอออ่า
คนตั้งก็เลยบอกว่าสิงหาสับง่ายๆอย่างนี้แหละนะฮะเขาบอกว่าภาคนี้เนี่ยเป็นการยกเครื่องใหม่
อ่า ครับ
ภาคต่อนะฮะผมเป็นฝีมือนะฮะของค่ายหนัง
อืม
Lion Gate นะครับกับ
ครับ
Millennium Entertainment นะครับ
อืม
เป็นผู้ผลิตแล้วก็ให้จอห์นนะครับลูเซนฮอปเนี่ยนะฮะจาก
ฮะ
Taker มารับหน้าที่กำกับนั่นเอง
อ๋อ ครับผม
นะฮะเรื่องราวก็เหมือนเดิมฮะ
ครับ
สับทั้งวัน
สับ
ไม่ต้องห่วงฮะทุก
สับเฉพาะเดือนสิงหาด้วย อย่างนั้นเหรอ
อาจจะเป็นไปได้ แต่ว่าครั้งนี้ไม่น่าจะเข้าเดือนสิงหาน่าจะประมาณปีหน้า
<laughs> ครับ
สองห้าห้าห้า
ครับผม
เห็นนะเมื่อกี้ผมเห็นวันอยู่
อืม แต่ว่าติดตามมันได้เลย
ห้าตุลา
ห้าตุลา
ห้าตุลาปีหน้า
ปี <laughs> ปีหน้าด้วย เออ
อีกประมาณเกือบปีเลยทีเดียว
นะฮะ นานเลย
ก็ รอติดตามดูนะครับหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นภาคต่อเลยนะ
ครับผม ครับ
ของฉบับปีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่
อืม
ซึ่งผมยังไม่เกิดเลย
นั่นสิ
นะฮะซึ่งตัวเอกก็เหมือนเดิมครับเป็นหญิงสาวชื่อว่าเฮเธอร์
ครับ
ซึ่งได้รับมรดกเป็นคฤหาสน์ทรงวิกตอเรียนั่นเองในเมือง
อืม
นิวเท็กซัส
ครับ
นะครับผมเมื่อสิบปีก่อนเนี่ยเกิดเหตุฆาตกรรมสยองขวัญนะฮะโดยน้ำมือของครอบครัว
อืม ครับ
ซอยเยอร์
ซอยเยอร์
ครับผม
เป็นซอยไอที่มันเออมันคือ
คุณเล่นให้ถูกนะ
<laughs> อ่า <laughs> อันตรายนะ
อันตรายนะ ซอยเยอร์นะ
เออ ซอยเยอร์
ครับผมครับผมแต่
โอเคต่อเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลา
แต่ ดูเหมือนนะฮะยังมีอีกหนึ่งสมาชิกของครอบครัวนี้เนี่ยหลงเหลืออยู่
ฮะ ครับ
หลงเหลือแล้วก็รอดอยู่ซึ่งจะมาล้างแค้นฮะ
เออ อ่า
เหมือนเป็นออกแนวแค้นฝังหุ่น
ครับผม
มาด้วยเหมือนเดิมฮะ เลื่อยหนึ่งอันเลื่อยไฟฟ้าพร้อมกับหน้าที่แบบเย็บมาแล้ว
อืม ฮะ เออ
ร้อยกว่าเข็ม
อ๋อ
น่ากลัวมากๆครับผม
ถือว่าเป็นตำนานนะหนังเรื่องนี้เราจะได้เห็นกันบ่อยมากเมื่อสมัยเมื่อก่อนอะตอนเด็กๆหน่อยนะครับ ตอนนี้คือกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
น่ากลัวน่ากลัว มีหลายภาคเหมือนกันนะ
ครับ
หลายๆคนอาจจะชอบหนังเรื่องนี้ก็รอติดตามแล้วกันนะฮะเขาบอกมานะฮะจากที่ดูในอินเทอร์เน็ตหลายทาง
อืม ครับ
มีบอกว่าห้าตุลาปีหน้าบ้างหรือไม่ก็เป็นมกรา
เออ
ปีหน้า
ครับ
อะไรประมาณนี้ก็รอติดตามแล้วกันนะฮะในช่วงของ
อืม
Seed Block of Film เอง
อีกหนึ่งช่วงนะฮะที่ใกล้เข้ามาแล้วเหลือเกินนะครับ กับ Seed Lady ครั้งที่ ยี่สิบแปด นั่นเองฮะ ซึ่งเขาก็ปล่อยคำใบ้มาถึง สาม คำใบ้แล้วเรียบร้อยนะฮะ อย่างคำใบ้แรกนะครับ international นะครับ หรือว่าจะอ่านแบบเป็นไทยๆหน่อยก็จะเป็น international นี่เธอคนนี้นะฮะชัดเลยเขาบอกแล้วว่าแนวนะครับ เธอคนนี้มาพร้อมกับความแนวนะครับ แถมยัง go inter นะครับ ตั้งแต่ผลงานชิ้นแรกอีกด้วยนะครับ ส่วนคำใบ้ที่สองนะฮะจะเป็นเสียงกีตาร์นะฮะ เสียงจะเป็นแนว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  อ่าเขาบอกช้ำย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าเธอคนเนี้ยแนว โอ้โห ย้ำอะไรนักหนานะฮะ มาถึงคำใบ้ที่สาม คำใบ้สุดท้ายนะครับ กับคานส์นะครับ ย้ำกันชัดๆเลยนะฮะ ว่าภาพยนตร์เรื่องแรกของเธอได้ go inter ไปฉายในเทศกาลเมืองคานส์ประเทศฝรั่งเศสกับหนังเรื่องพลอยนั่นเองครับ พูดถึงขนาดนี้นะฮะ เป็นใครไปไม่ได้เลยนะฮะ คือ DJ สายป่านอภิญญาสกุลเจริญสุขนั่นเองครับ นี่ Seed Lady ครั้งที่ ยี่สิบแปด Lady กังลังแนวสไตล์ อินกระแสนิดนึงนะฮะกับกังนำสไตล์นะครับ ซึ่งคราวนี้นะชาว Seed จะได้พบกับความแนวในหลายรูปแบบจากเธอคนนี้เลยนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนะฮะ สองทุ่มถึง สี่ทุ่มที่นี่นะฮะที่ Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า FM พร้อมกันทั่วประเทศนะครับ ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะฮะกับ Ultra High Speed Internet จาก True Online ครับ มาถึงช่วงนี้นะฮะกับ Music Lex O C นะครับช่วงเวลาดีๆนะฮะให้คนดนตรีไม่ว่าใครก็ตามนะฮะที่มีฝันนะครับอยากจะให้ผลงานเพลงตัวเองเนี่ย ได้กระจายออกมานะครับให้คนอื่นได้ฟังกันแชร์คนอื่นได้ฟังกันนะครับง่ายๆเลยนะฮะส่งผลงานโปรไฟล์แล้วก็เบอร์โทรติดต่อกลับนะครับเข้ามาได้เลยนะฮะที่ seed radio เก้าเจ็ดห้า at gmail dot com นะครับเหมือนอย่างวงนี้เลยนะครับเป็นวง Indie Pop Duo หน้าใหม่นะครับ The Krypton นะครับกับสองหนุ่มเคียวแล้วก็ต้อมนะฮะเพื่อนสนิทที่มีรสนิยมการฟังเพลงคล้ายๆกันนะครับจึงชักชวนกันทำเพลงจนเกิดเป็นซิงเกิลแรกของพวกเขานะฮะชื่อว่า Light นะครับที่มีความหมายว่าแสงนั่นเองนะครับเพลงอกหักนะฮะที่มีในทำนองแบบพ็อปนะครับที่มีส่วนผสมของ sound ดนตรีในแบบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยจะเป็นยังไงนะฮะลองไปฟังกันเลยกับ Light จาก Krypton นะครับส่วนชั่วโมงหน้านะครับผมขอสองสายหน้าใหม่นะฮะที่ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม นะครับใครอยากจะประชาสัมพันธ์อะไรนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมของมหาวิทยาลัยของคุณนะฮะหรือว่าข่าวสารต่างๆหรือว่าให้กำลังใจเพื่อนนะฮะที่กำลังจะสอบในช่วงนี้อีกด้วย หรืออยากฟังเพลงอะไรนะครับโทรมาเลยนะครับในช่วง Seed You List นะครับกับผม ดีเจอ้นแล้วก็ ดีเจเด ครับ
Ninety-seven point five F M.
ว้าวว้าวว้าว อ่ะกลับมาแล้วฮะกับชั่วโมงสุดท้ายนะครับของพวกเราสองคนนะครับ ดีเจโอแล้วก็ ดีเจเดนะครับเป็นชั่วโมงแห่ง Seed You List นะครับชั่วโมงที่คุณผู้ฟังชาว Seed นะฮะจะได้มาประชาสัมพันธ์หรือว่าบอกความรู้สึกดีๆนะครับหรือว่าบอกผ่านเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆนะครับของมหาวิทยาลัยของคุณนะครับพร้อมเพลงที่คุณอยากฟังด้วยนะครับตอนนี้หนึ่งสายหน้าใหม่ของเราพร้อมแล้วนะครับคุยเขาเลยสวัสดีครับคุณแฟน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทำอะไรอยู่เอ่ย
ฟัง Seed อยู่ค่ะ
นี่น่ารักเหลือเกินนะครับ ไม่ทราบว่าคุณแฟนยังเรียนอยู่หรือเปล่าครับ
เรียนอยู่ค่ะ
ที่ไหนเอ่ย
เรียนอยู่ราชวินิตบางเขนค่ะ
อ่าอยู่ชั้นอะไรนะครับ
อยู่มสอง
มสอง
ค่ะ
ว้าว กำลังจะเลือกสายแล้วสิ
ใช่
มี plan หรือยังฮะว่าอยากจะเข้าสายอะไรครับ
อยากเข้าวิทย์คณิตค่ะ
นี่อยากเป็นอะไรหรือเปล่าเออมี plan ว่าอยากทำงานเกี่ยวอะไรไหมฮะ
ก็ไม่ได้เจาะจงแต่แค่ชอบอะไรคิดคิดเป็นวิทย์วิทย์คณิตเฉย
เออชอบอะไรคิดๆเป็นวิทย์คณิตนะฮะทำไมพี่ไม่มีความรู้สึกอย่างนั้นบ้างเลยตอนเด็กนี่ไม่มีอะไรเลยนะฮะในหัวนะครับอ่ะยังก็ตามคุณแฟนอยากฟังเพลงอะไรครับ
ๆอยากฟังเพลง Who Say ของเซเลน่าโกเมซค่ะ
อ่าเดี๋ยวไงเดี๋ยวเปิดเพลงให้ฟังนะครับอยากฝากบอกอะไรเพื่อนๆหน่อยไหมฮะเห็นบอกว่ากำลังจะปิดเทอมแล้วนี่
ก็ก็ช่วงนี้ใกล้สอบไงก็ขอให้ตั้งใจอ่านหนังสือก็สอบให้ได้กันนะคะ
อ่าสู้ๆแล้วกันนะครับยังไงเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวไงเปิดเพลงให้ฟังนะครับขอบคุณครับอ่านะฮะมาอีกหนึ่งสายเลยดีกว่า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล ว้าว ตูดมาเลยนะฮะ สายตัดซะแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าข้างนอกฝนตกหรือเปล่านะฮะ หรือว่ายังไงก็ตาม อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเขาโทรมาใหม่ละกัน หรือว่าอยากฟังเพลงอะไรนะชาว Seed นะครับ ตอนนี้ส่งมาเลยนะครับที่ สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับ และนี่คือรักน้ำเน่านะฮะหนึ่งผลงานจากพี่เต็นธีรพักษ์นะฮะซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้เองก็ได้คุยกับเขาไปแล้วด้วย ก่อนหน้านี้มีกอดเธอได้ไหมนะฮะจากลองฟอง แล้วก็ซิงเกิลใหม่ล่าสุดของพี่ไอซ์รันยูนะครับปากว่างด้วยฮะ
ครับ โอ้โห อ้าว ตอนนี้เดี๋ยวเราขออีกสองสายแล้วกันนะฮะ โทรมาหาเราได้เลย ขอเพลงกันหน้าไมค์ในช่วงนี้กับ Seed You List ครับ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม
กลับมาช่วง Seed You List กันต่อนะครับกับครึ่งชั่วโมงสุดท้ายแล้วนะฮะย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใครอยากฟังเพลงอะไรหรือว่าอยากประชาสัมพันธ์อะไรนะฮะเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยของคุณนะครับศูนย์
ครับผม
สอง สอง สี่ ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สาม โทรเข้ามาเลยครับ
มาหน้าไมค์ของเราฮะ สายแรก
สวัสดีครับคุณเนม
สวัสดีค่ะพี่เดพี่อ้อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> อ่ะทำอะไรอยู่ครับผม
อ๋อเพิ่งเลิกเรียนเพิ่งกลับบ้านนะคะ
อ่าเรียนอยู่ที่ไหนครับ
เตรียมน้อมเกล้าอะค่ะ
เตรียมน้อมเกล้าอยู่ชั้นอะไรแล้วเอ่ย
เออฮะ มห้าค่ะ
มห้าแล้วสิกำลังจะเตรียมเอ็นแล้วนะฮะ
<laughs> ประมาณนั้นนะคะ
เออ ไอตอนนี้กำลังเตรียมตัวมีเตรียมตัวอะไรบ้างหรือเปล่าครับ
ก็เตรียมติวเตรียมอ่านแล้วก็เรียนพิเศษด้วยค่ะ
นี่ ปึกจริงๆเลย
อืมเจ๋งเจ๋ง
มีคิดไว้ไหมฮะว่าอยากเป็นอะไรในอนาคตครับผม
ก็ คิดไว้อยู่อะค่ะ
คิดไว้อยู่ด้วย นะฮะ
ค่ะ
อ่ะยังไงก็ตามนะฮะขอให้ความฝันเป็นจริงแล้วกันนะครับวันนี้อยากฟังเพลงอะไรเอ่ย
ค่ะ ความรักดีๆอยู่ที่ไหนอะค่ะ
อ่าของพีทพีระนะครับ
ค่ะ
โอเคนะฮะแล้วอยากจะฝากบอกอะไรเกี่ยวกับเพื่อนๆไหมฮะช่วงนี้อยู่ในช่วงสอบอยู่ด้วยนะฮะ
อืม ก็ตั้งใจเรียนตั้งใจอ่านหนังสือกันอยู่ละค่ะ
อืมโอเคครับเดี๋ยวไงจะเปิดเพลงให้ฟังนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ อ่ะไม่สายเลยดีกว่าพร้อมหรือเปล่าฮะ
อีกหนึ่งสายไม่อยู่นะฮะ
ไม่อยู่ซะแล้วนะครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเปิดให้หนึ่งเพลงนี้นะครับ จากคุณพีทพีระนั่นเอง ความรักดีๆอยู่ที่ไหนและอย่าลืมว่าอยากฟังเพลงไหนส่งมา สี่ หนึ่ง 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 เก้า เจ็ด ห้า ครับ เอาละครับ มาถึงช่วงเดทอล์กนะฮะ
ครับผม
ปิดท้ายสักนิดหนึ่ง
อืม
นะครับ คุณผู้ฟังชาว Seed เคยเอาของที่กลิ่นแรงๆเข้าไปไว้ในรถบ้างหรือเปล่า แล้วเวลาเข้าในรถนี่อยู่ในห้อง
อืม
โดยสารนี่นะมันจะเหม็นเพราะว่า
ครับ
มันไม่ไปไหนไง
เออ
มันอยู่กันใกล้ๆนะครับผม
ฮะ
ซึ่งผมจะบอกว่าของกลิ่นแรงๆพวกนี้นะฮะ มันติดจมูกจนกลบกลิ่นใหม่ๆของรถเราหมดเลยนะฮะ
อืม
แต่เรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอันตรายจากกลิ่นใหม่ๆของรถยนต์นั่นเอง
ครับ
ซึ่งกลิ่นใหม่ๆเหล่านี้เนี่ยมีอันตรายนะฮะ กลิ่นใหม่เหล่านี้อาจจะมาจากพลาสติกและกาวที่ใช้ในการประกอบชิ้นส่วนต่างๆใน
อืม
รถนั่นเอง
ครับ
ซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดอาการตาอักเสบ
อืม
หรืออาจจะคลื่นไส้
ฮะ
ปวดหัวอย่างรุนแรงสำหรับคนที่แพ้
ครับ
ซึ่ง ไอพิษเหล่านี้นะฮะอาจจะมีความรุนแรงขึ้นได้ถ้าเราจอดรถตากแดดทิ้งไว้
ครับผม
สำหรับวิธีการในการกำจัดอันตรายจากกลิ่นเหล่านี้นะฮะคือเราต้องใช้ผ้าชุบน้ำสบู่ครับเช็ดทุกส่วนภายในรถนะฮะแล้วก็ใช้ผ้าชุบน้ำเปล่าเนี่ยทำความสะอาดอีกหนึ่งรอบ
อืม ครับ
หรือว่าถ้ามันทำแล้วเบื่อขี้เกียจทำให้ร้านก็ได้เขาสามารถทำได้ขจัดกลิ่นต่างๆนะครับผมอ้าวฝากไว้แล้วกันในช่วงนี้นะครับต้องขอบคุณด้วยกับบูแก๊สโซฮอล์ยี่สิบจากปตทครับเติมแปดร้อยบาทขึ้นไปลุ้นโชคสองต่อรวมกว่ายี่สิบล้านบาทวันนี้ถึงสิบห้าพฤศจิกายนครับ
อืม อ่า ครับผม
เอาละครับเวลาหมดหมดเวลาสำหรับเราสองคนแล้วนะฮะไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมบ่ายสองถึงห้าโมงครับ
ครับผม ครับผมต้องลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ